งามงามอย่างนี้ไปขี้ใส่นาให้อายแน่เขาคือสิงามคักแท้หากน้องไปขี้ใส่นา บ่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีสิ้นเปลืองเงินตราวอนน้องไปขี้ใส่นา วอนน้องไปช่วยทำงาน งามงามอย่างน้องอายขอจองเป็นแฟนได้บ่ดี ถึงอายหน้าตาขี้เร แต่ก็ใส่เบ็ดกบหมาน งานนอกงานไหนอายเสียให้ไม่มีเกียรติครานหากว่าน้องต้องการให้ส่งสัญญาณโอเค อายคนจนยังไม่มีรถขี่อนาคตอายเป็นเศรษฐีหักน้องอีหลีหักอายบ่ดี ให้มันให้อ้อยหน้าเขาอายมีหลายเทดีสิพาแม่ดอกสะเรเต ร่ำรวยมีอยู่มีกิน งามงามอย่างนี้ไปขี้ใส่โพนให้อายแน่อายสิกลโพนปลูกผักสะละแน่ปลูกผักกาดขาวผักกาดหิน แล้งเศร้าเก็บขายเหลือขายเขาเอาไว้กินอายสิพารวยบ่มีหนี้สินนับแม่ยุพินคนงามของอาย สโร เสียงแอคโคเดียนมวลครับพี่น้องจากอาจารย์ชัยศิลป์ พร้อมโดยเสียงกลองป๊อดป้องของคุณพ่อซุปเปอร์ยาวและเสียงปรบมือของอาจารย์ไมเคิลเฮิร์บ อายคนจนยังไม่มีรถขี่อนาคตอายเป็นเศรษฐีหักน้องอีหลีหักอายบ่ดี ให้มันให้อ้อยหน้าเขาอายมีหลายเทดีสิพาแม่ดอกสะเรเต ร่ำรวยมีอยู่มีกิน งามงามอย่างนี้ไปขี้ใส่โพนให้อายแน่อายสิกลโพนปลูกผักสะละแน่ปลูกผักกาดขาวผักกาดหิน แล้งเศร้าเก็บขายเหลือขายเขาเอาไว้กินอายสิพารวยบ่มีหนี้สินนะแม่ยุพินคนงามของอาย
เออ โอ้
ยกไปบึงบทเพลง
โอ้ โอ้
เพลงบ่มีห้องน้ำ
ว้า
เพลงนี้เฮ็ดห้องน้ำบ่ทันแล้ว
บ่บ่บ่น่าเสียไว้ขี่นะ
ว่าหยังคั่น
ไปปลดทุกข์เสียนะ
โอ้ยมันก็บ่ตรงประเด็นนี่แหล้วเนาะ คืออ่าเพลงนี้มันมีที่มา
ที่
อ่าผู้บ่าวแซวผู้สาวดิ
เออเออ
ปาดงามปานนี้ไปขี่ใส่หน้าให้อ้ายแน่
จากคำเว้า
จากคำเว้าดิ
เออมันเลยมันมันเป็นเพลง
อ่าเลยมาแปลงเป็นเพลงดิ
โอ้
อ่าได้ยินอ่าอ่าอ่าเป็นเด็กน้อยเห็นบ่ล่ะเออผู้บ่าวอัน
ยัง
ซ้ำน้อยแซวผู้สาว
เห็นเห็นหมอลำบอกมา
เห็นเห็นผู้สาวย่างไก่โอ้ยมางามแท้ล่ะไปขี่ใส่หน้าให้อ้ายแน่
ยังยังยังแต่กันแท้
ย่างเด้อย่างแต่กันเด้อ
บัดบัดบัดนี้บัดนี้ผู้สาวตอบมาว่าได้บ่เนี่ย
วางไหน
โอ้ยบ่คอยคอยคอยเหี่ยวพุ่นแล้ว บ่ได้ขี่นะ
คือ สมัยตะกี้มันบ่มีมันบ่มีสวม
เออบ่มีบ่มีห้องน้ำ
มันมีสวมคนนี้คนนี้ให้เฮ็ดหน้าผู้ว่าบ้านนอกแทงอ่าแซวกันแซวบ่าวแซวสาวกัน
คู่ซุมื้อนี้
ครับ
ก็เลยกลายเป็นบทเพลงโจซักก็เลยมานั่งเรียบเรียง
โอ้หัวดีหัวดี
นั่งเรียบเรียง ชื่อเพลงใส่ชื่อเพลงว่าอ่า
ไปไป
คนงามของอ้ายซะ
คนคนงาม
เนาะ
ไปขี่ซะนายไอ้แน่นั่นนะ
คนงามของอ้าย
คันสิว่าคันสิว่าคนงามขี่หอมมันก็จังได้
โอ้ย
งามงามอย่างนี้ไปขี้ใส่โพนให้อ้ายแน่อ้ายสิกลโพนปลูกผักสะระแหน่ปลูกผักกาดขาวผักกาดหิน แล้งเศร้าเก็บขายเหลือขายเขาเอาไว้กินอ้ายสิพารวยบ่มีหนี้สินนะแม่ยุพินคนงามของอ้าย